สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วานจะมารีวิวแกะกล่อง Apple Pencil 2 ค่ะ ซึ่งวานสั่งมาจากเว็บไซต์ของ Apple Store โดยตรงเลยค่ะ แต่แรกวานก็กลัวเรื่องการเคลมเหมือนกัน คือกลัวว่าเฮ้ยถ้าเราสั่งเว็บไซต์ คือเราไม่ได้ซื้อร้านโดยตรง เวลามีปัญหามาเราต้องทำยังไง ซึ่งทาง Apple เนี่ยวานได้โทรไปถามเขา เขาก็ตอบมันดีมากเลยว่าเราสามารถส่งศูนย์ iCare ได้ ซึ่งศูนย์ iCare ที่อุดรมีอยู่ที่เซ็นทรัลชั้น 2 นะคะ สามารถส่งศูนย์ iCare หรือว่าถ้าเราซื้อออนไลน์กับเขาเนี่ยเขาก็จะมีบริการนะคะ ให้ขนส่งเนี่ยเข้ามาหาเราเอากล่องเอาอะไรมาให้เราใส่เพื่อส่งกลับ ถ้าเราต้องการเคลมสินค้าจริงๆนะคะ ซึ่งวานเนี่ยไม่ได้ซื้อแค่ Apple Pencil 2 นะคะ แต่วานซื้อ iPad ด้วย ไม่ใช่ตัวนี้นะ อันนี้เนี่ยคือ iPad 3 นะคะ ตัวเก่าของวานที่วานไม่ได้ซื้อ แต่วานเนี่ยได้รางวัลจากการไปแข่งขันรายการแชมป์เฉินแชมป์ที่ฮ่องกงนะคะ เมื่อปี 2555 โอ้ใช้มา 10 ปีแล้วนะเนี่ยแบบทนมากๆ แต่ที่ต้องซื้อใหม่ เพราะว่าเขาอัปเดตไม่ได้แล้ว แล้วก็ทุกวันนี้คือเห็น Apple Pencil เห็นคนวาดรูปกันนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันดีกว่าการที่เราใช้เมาส์ปากกาในคอมพิวเตอร์มันคงจะสะดวกสบายมากกว่านะคะ โอเค เราจะมาแกะกล่อง Apple Pencil กัน เกือบมีกรีดแล้วไหมล่ะ ว้าว แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะเนี่ย แบบว่ามีตัวเนี้ยกันกระแทกด้วยนะคะ นี่นะคะ Apple Pencil โอเค มีตัว bubble ให้นะคะ ไม่เชิง bubble แต่ว่าเขาเป็นแบบซีลมาอย่างดีเลยอะรับ นี่ค่ะ Apple Pencil 2 ของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะ และนี่ก็คือ Apple Pencil 2 ที่สั่งมาจากเว็บของ Apple Store ค่ะ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะ ในเมื่อเราสั่งเว็บไซต์แล้ว เขาให้เราสลักชื่อได้ฟรีค่ะ ซึ่งการสลักชื่อของเราเนี่ย มันจะไม่มีผลต่อการเคลมแต่อย่างใดเลย ตอนแรกก็กังวลนะว่ากลัวสลักชื่อแล้วจะเคลมยาก ทาง Apple บอกว่าสลักเลยเคลมได้ค่ะ เหมือนปกติเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะคะข้างใน ชิป เอาล่ะ เราจะมาดึงกล่อง Apple Pencil ออกมานะคะ ปึ๊บ โอ้ ตรงนี้เขาก็มีเหมือนเป็นแบบว่า คู่มือหรือเปล่า <laughs> น่าจะคู่มือแหละ แต่มีหลายแผ่นมากเลยนะคะ มีคู่มือหลายแผ่นมากๆนะคะ เดี๋ยวไว้เราจะมาดูกันทีหลัง แล้วตัวนี้ค่ะ Apple Pencil ค่ะ แล้วก็มีเขียนด้วยว่า LW Wizard นะคะ ซึ่งเป็นนามปากกาของเราเองค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เวลาจับแบบว่าดูดีมากเลย ค่ะ อันนี้ก็คือปากกา Apple Pencil 2 นะคะ ซึ่งวานจะเอาไปใช้กับ iPad Pro 11 นิ้วค่ะ ซึ่ง iPad Pro 11 นิ้วเนี่ยยังมาไม่ถึงเลยค่ะ วานสั่ง Apple Pencil พร้อม iPad นะคะ วันพุธตอนกลางคืนนะคะ พอวันศุกร์เขาก็แจ้งว่าสินค้าตัวนี้ก็คือ Apple Pencil เนี่ยออกมาส่งแล้ว วันนี้วันเสาร์เพิ่งได้รับสดๆร้อนๆเลยค่ะ แต่ iPad เรายังไม่มานะคะ รอไปก่อนนะคะ วันก็สั่งตัว Apple Pencil กับ iPad Pro 11 นิ้วนะคะ แล้วก็บวก Apple Care Plus ด้วยนะคะ ซึ่ง Apple Care Plus เนี่ยบวกเพิ่ม 4,500 เขาจะคุ้มครองทั้ง Apple Pencil แล้วก็ iPad นะคะ เป็นระยะเวลา 2 ปีเลย ซึ่งมันว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ บางคนคิดว่าไม่จำเป็นหรอก ดูอย่างวานนะ iPad เครื่องนี้จริงๆแล้วอะสำหรับวานตอนแรกก็คิดว่าไม่จำเป็น เพราะ iPad เครื่องนี้ iPad 3 เลยนะ ปี 2555 ใช้มา 10 ปี ไม่เคยตก ไม่เคยโดนน้ำไม่เคยพังนะคะ วานก็เลยคิดว่าวานเป็นคนรักษาของดีมาก ไม่ต้องซื้อ Apple Care Plus ก็ได้มั้ง เพราะมันต้อง 4,500 เนี่ยแต่พอคิดไปคิดมานะคะ เกิดเนาะเผื่ออนาคตเราผิดพลาดอะไรเราไปทำอะไรหกใส่มันหรือทำตกนะคะ หรือว่าที่เห็นรีวิวกันคือ iPad Pro เนี่ยมันจะมีการงอเกิดขึ้น เพราะว่าเครื่องเขาบางเนาะหรือว่าบางคนที่วันเห็นรีวิวคือเหมือนกับพอซื้อมาแล้วแบบมันมีแสงเหมือนกับว่าไฟมันไม่เท่ากันอ่ะมันมีแสงเข้าตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกเขาซื้อ Apple Care Plus แล้วเขาก็สามารถเคลมได้แบบโอเคเลยคือแค่โทรบอก Apple Store นะคะเขาก็จะส่งขนส่งมาพร้อมกล่องมาให้เราแพ็ค iPad อย่างดีเลย แล้วก็ส่งกลับไปเขาก็เคลมตัวใหม่มาให้เราเลย ซึ่งมันว่า Apple Care Plus เนี่ยมันคุ้มค่ามากๆ เผื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอุปกรณ์ที่เราซื้อมาอย่างปกติเนี่ยพวกสินค้า Apple เนี่ยอย่าง iPad หรือ Apple Pencil เนี่ยเขารับประกันอยู่แล้ว1ปี แต่อย่าง iPad รับประกันเฉพาะฮาร์ดแวร์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราซื้อ Apple Care Plus เนี่ยเขาจะรับประกันอุบัติเหตุให้เราด้วยสูงสุด 2 ครั้งนะคะใน 1 ปีนะคะ คือเรามี 2 ปีก็คือได้ 4 ครั้งอะเนาะปีละ 2 ครั้งนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับ iPad เรา เราสามารถจ่ายเงินแค่1,600เขาก็จะดูแลให้เราหมดเลยนะคะ Apple Pencil หรือคีย์บอร์ดก็1,100นะคะ ซึ่งราคาเนี้ยวันก็ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราชื้นใจขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่าอุปกรณ์เรามันแพงนะ ถ้าเกิดมีประกันที่มันโอเค เวลาเกิดอะไรขึ้น เราจะได้รู้สึก ยังดีที่ทำประกันไว้นะคะ ดีกว่าไม่ทำประกันเลย แล้วก็มานั่งเครียดทีหลังกับค่าใช้จ่ายที่มันสูงมากๆแถม Apple Care Plus นะคะเขาก็ยังมีการคุ้มครองแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็มีการให้คำปรึกษาด้านเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ต่างๆด้วยนะคะ เราสามารถถามเขาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เอาล่ะ อธิบายยาวเหยียดนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ รีวิวแกะกล่อง Apple Pencil ที่สลักชื่อนามปากกาเรานะคะ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิด iPad เรามาเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะรีวิว iPad นะคะกับ Apple Pencil ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับรีวิว iPad นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะ กด Subscribe ไว้ติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ